สวัสดีครับ ผมครูออม LM Studio นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรม Clipstudio บน Galaxy Note 20 นะครับ Ultra นะครับ มันจะเป็นครั้งแรกเลยนะที่เราได้เห็นเขาเรียกว่า Clipstudio บนอุปกรณ์มือถือนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยโปรแกรม Clipstudio เนี่ยจะมีแค่บน iPhone เท่านั้นนะบน iPhone กับ iPad นะครับที่เป็นอุปกรณ์ gadget อ่ะมาดูกันดีกว่านะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ให้เราโหลดที่ Samsung Shop เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่มี Note นะครับ Galaxy Note 10 10 Plus นะครับ Note 20 Note 20 Ultra นะครับ แล้วก็คนที่ใช้ Tab S นะครับ Tab S 6 นะครับ กับ 7แล้วก็ 7 Plus นะครับ 6 Lite ก็ใช้ได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดต่ำกว่า 6 เนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเท่าที่อ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ระบุที่ต่ำกว่า 6 นะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ อาจจะใช้ได้ก็ได้ไปลองดูก็ได้ พอดีครูออมไม่มีตัว Tab S5 หรือ Tab S4 ที่มาให้ลองนะครับ อ่ะมาดูซัมซุงเนี่ย Samsung Shop หรือจะเรียกว่า Galaxy Store เลยกัน หาใน Play Store ไม่เจอนะแต่เจอแต่ใน Galaxy Store เท่านั้นนะ กดเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดผ่านจากรีวิวนี้ไม่นานแล้วอาจจะไม่ขึ้นหัวข้อนี้แล้ว เพราะว่าตรงนี้จะเป็นพวกแบบเขาเรียกฟีเจอร์ พวกที่มันเป็นแบบใหม่ๆนะ ดังนั้นถ้าเรากดที่แว่นขยายตรงนี้นะครับ search คำว่า Clipstudio นะครับ ต้องเว้นวรรคด้วยนะ <laughs> ถ้าไม่เว้นวรรคมันจะไม่ขึ้นนะครับ ดังนั้นมันชื่อว่า Galaxy Store นะก็แสดงว่ามันก็ต้องอยู่ใน Galaxy เท่านั้นนะ <laughs> Samsung ที่เป็นซีรีส์ Galaxy นะ ถ้าที่มันไม่ขึ้นคือขึ้นว่า Galaxy ก็จะไม่สามารถโหลดกลุ่มนี้ได้นะครับคำวิจารณ์ 5 ดาวนะ <laughs> โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมอะไรนะครับ เป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับการวาดรูปโดยเฉพาะนะที่กล้าบอกได้ว่าน่าจะดีมากๆดีที่สุดเลยนะ แต่ว่าข้อเสียโปรแกรมนี้บอกล่วงหน้าเลยคือ มันค่อนข้างจะใช้ยากนะครับแล้วเครื่องมือมันเยอะมากนะครับ มันไม่เป็นโปรแกรมที่ไม่เรียบง่ายเท่าไหร่นะ ก็ถ้าใครจะคิดจะใช้นะ ก็แนะนำว่าสำหรับคนที่มีประสบการณ์การใช้ Clipstudio อยู่บนแพลตฟอร์มอื่นๆอยู่แล้วนะ ถึงจะมาใช้ได้นะ คนที่ไม่มีประสบการณ์ในการใช้นะ อยู่ดีมาใช้ตั้งแต่แรกก็ใช้ได้นะ ฝึกใช้สักประมาณ 2-3 วันนะ ฟรี 6 เดือนนะมีคนใช้กว่า 8 ล้านแล้วนะครับ ไม่รู้จริงป่ะนะครับสำหรับบนมือถือนะ แต่ไอ้8ล้านนี่นะน่าจะจริงสำหรับบนแพลตฟอร์มอื่นนะ 6 เดือน พูดง่ายคือตอนนี้ถ้าเกิดเราคอยใช้ Galaxy เนี่ย Galaxy User เนี่ยใช้ฟรีเลย 6 เดือนผมก็ลงทะเบียนไปแล้ว 6 เดือน นี่ Facial Adjustment นะเนี่ย Pen Stabilization นะ Brush Customize ก็คือแบบมีแรงกดนะ มีเรื่องของการแรงสั่นอะสั่นนะ Stabilization แบบว่าพวกสั่น มีการสั่นอะพูดง่ายนะ มี brush Customization นะ ก็คือแบบปรับแต่งได้นะ แล้วก็สามารถใช้ Vector Layer ได้นะ เป็นสุดยอดนะโปรแกรมนี้มันเจ๋งตรงเลย Vector Layer นี่แหละ มีพวก 3D โมเดลด้วยนะเนี่ยเอามาใช้ร่วมกับตัว Clipstudio โดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมอื่นนะ ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นนะต้องใช้โปรแกรม 3D จำชื่อไม่ได้กันมีหลายตัวนะ โอเค นี่ก็จะเป็นแบบพวกการทำแบบ comic นะ ซึ่งไอจอเล็กๆนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ มันเรื่องของการ sync นะ ของระบบของการเขาเรียก power phone ความเป็น power phone ของตัว Galaxy นี้เลยนะ คือมันทำงานได้ทั้งบนแท็บเล็ต PC แล้วก็ตัวสมาร์ทโฟนนะ คือพวกนี้จะ sync กันด้วย cloud นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราทำบนสมาร์ทโฟนนะ เราก็สามารถ sync ไปที่เครื่องใหญ่ได้ หรือบางทีเราวาดเครื่องใหญ่นะ จะมาแก้คำพูดแก้อะไรนิดหนึ่งก็สามารถแก้ไขบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเกิดสมมติหมด6เดือนแล้วราคาเท่าไหร่นะ จะบอกว่าไอตัวที่มันเป็น for smartphone อย่างเงี้ยนะครับ มันจะราคาถูกกว่าบนแท็บเล็ตนะ ครั้งที่แล้วให้ข้อมูลไปว่ามันราคาพอๆกันนะ จริงๆมันถูกกว่าเยอะเลย อ่านแล้วแต่จำไม่ได้นะ ประมาณ 50 กว่าบาทเองนะสำหรับ Pro นะสำหรับ EX เนี่ยประมาณ 90 บาท ประมาณนะ 50 60 นี่แหละแบบเราประมาณ 90ถึง100 นะ ขึ้นอยู่ความแข็งของเงินบาทด้วยนะครับ หน้าแรกเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบถามแบบมันจะบอกว่าเออมันมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆบ้างนะอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันจะมีขึ้นไอ้นั่นทุกครั้งเลยนะไอ้ตัวแถบที่มันเป็นแบบตัว ad ของมันอะนะครับกดมาหน้านี้ซึ่งมันไม่เอานะ <laughs> เราไม่เอาเราจะเข้ามาหน้านี้ หน้าแรกเนี่ยที่มันเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นหน้า main network นะครับ main network เนี่ยชื่อตรงนี้นะไอ้กดไม่ได้นะไอ้นี่ตอนครั้งที่แล้วกด <laughs> ไปกดไม่ใช่นะไอ้นี่มันเป็นชื่อหัวข้อนะเราก็กดแทบตายทำไมมันไม่ออกนะอันนี้คือ in this app หมายถึงว่าในเครื่องเนี้ยนี่คือ main network ของในเครื่องนี้ที่มันโหลดมาแล้วนะครับแล้วก็ใน cloud นะครับใน cloud ใน cloud คือหมายถึงว่าเวลาที่เราไปวาดบนคอมพิวเตอร์พวกนี้หรือเราในแท็บเล็ตแล้วเราสามารถอัพขึ้น cloud ได้ เราสามารถที่จะโหลดเข้ามาบนในนี้ได้ในแอปได้นะครับโดยการกดปุ่มนี้นะครับซูมให้ดูนะครับนี่นะลูกก้อนเมฆตรงนี้นะครับตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยตรงนี้มันจะขึ้น1เห็นปะขึ้น 1 แล้วมันจะแสดงสถานะการโหลดเนี่ยตรงนี้ว่ามันโหลดเสร็จหรือยังเนี่ยนี่โหลดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้สามารถกด clear history ได้เวลามันมีเยอะๆนะใช้บน PC มาแบบวาดรูปเสร็จเราจะมาแต่งอะไรเพิ่มหรือใส่ตัวอักษรหรือ edit อะไรต่างๆเนี่ยสามารถมี edit ต่างๆในนี้ได้นะหรือปรับ layer นะปุ่มนี้สมมุติว่าอันนี้ครูออมวาดบนจอนะไอ้ไม่ใช่วาดบน Galaxy Note ตัวนี้นะครับอยากจะให้ตัวนี้มันถูก sync ไป cloud ด้วยแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับ สังเกตไหมแค่เปิดมาแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันเยอะแล้วโอ้โหโปรแกรมนี้มันคือโปรแกรมนี้มันตอบโจทย์ 2 อย่างนะ อย่างแรกก็คือเอามาแก้ไขงานสำหรับคนที่ทำเครื่องใหญ่มานะ อย่างที่ 2 ก็คือสำหรับคนที่จะหาแอปในการวาดบนมือถืออ่ะซึ่งตอบโจทย์กับการใช้ Galaxy Note นะ เพราะ Galaxy Note มันมีตัวนี้นะมันมีตัว S Pen นะครับ Pen เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีของ Wacom นะ Wacom EMR นะพูดง่ายๆคือมันแบบมันมีน้ำหนักเส้นที่คล้ายๆกับการใช้ Wacom เลยนะครับระดับการกดคือ 4,000 นะ 4,000 ระดับนะก็คือมันมีความระดับการกดเนี่ยที่ใกล้เคียงกับ หรือว่าเท่ากันเลยว่าเท่ากับ Wacom 1 เลยนะครับ ถ้าจะสร้างหน้ากระดาษใหม่เนี่ยนะครับให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ ตัวบวกเนี่ยนะครับมี 3 จุดนะ อันนี้เป็นเปิดไฟล์นะ เปิดไฟล์อื่นเข้ามานะ มัน Open นะพูดง่ายๆคือ Open Open File Clipstudio นะที่อยู่ในอันนี้เป็นไฟล์แบบเปิดรูปภาพขึ้นมานะจะทำจะเป็น draft จะมาอะไรก็แล้วแต่นะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นการ create ไฟล์ขึ้นมานะครับกดขึ้นมาทีหนึ่งนี่เรามาสอนการใช้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะวิธีตั้งหน้ากระดาษนะแนะนำเลยแนะนำครูออมแนะนำแบบนี้นะแนะนำทุกคนที่เรียนครูออม <laughs> เลยนะอันนี้ก็ตั้งชื่อได้จะตั้งไม่ตั้งก็แล้วแต่เราแล้วกันนะตั้งชื่อปกติไม่ตั้งกันหรอกนะเชื่อเหอะไม่ค่อยตั้งนะตรง preset ช่างมันตรงเนี้ยเป็น A4 แล้วก็ตรงนี้เป็น300กด300ปุ๊บแล้วกดตรงนี้ A4 อีกรอบหนึ่งนะให้ตรง resolution เนี่ยมันปรับตามนะครับการที่เราใช้ A4 เนี่ยเวลาที่เราวาดรูปเราจะได้จินตนาการได้ง่ายหน่อยนะว่ามันออกมาหน้าตาเป็นยังไงมันทำงานได้2รูปแบบคือแบบแนวตั้งกับแนวนอนนะครับ ก็ถ้าแนวตั้งก็สามารถที่จะถือเนี่ยถืออย่างเงี้ย ถือมาอย่างงี้แล้วก็วาดมันสำหรับเหมาะสำหรับคนถือลักษณะเนี่ยแล้วก็วาดไปแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะนิ้วโป้งในการแบบเลื่อนเนี่ยเลื่อนตรงนี้เป็นเหมือน Procreate นะครับเราใช้ตรงนี้เป็นปากกานะดินสอมันจะ default ที่ดินสอไว้ก่อนตรงนี้ นะครับ ตัวดินสออยู่นี่จริงๆมันน่าอยู่ข้างบนนะแต่พวงไปปรับไปปรับมาอยู่ข้างล่างเฉยเลยนะ <laughs> มันปรับได้นะเราสามารถเลือกสีได้หลายแบบคือเราสามารถกดเวลาเลือกสีนะสามารถกดตรงนี้เนี่ย เวลาที่เรากดตรงนี้นะ กดตรงนี้แล้วเราสามารถกดตรงนี้ได้เนี่ยเลือกสีเป็นแบบ color wheel นะครับแล้วก็เลือกสีเป็นแบบจานได้หลายแบบเลยนะครับเป็น swatch ก็ได้นะเส้นถ้าเกิดเราใช้ตัว Galaxy Note เนี่ยนะครับ S Pen เนี่ยเส้นจะค่อนข้าง smooth นะครับดูนะครับดูใกล้ๆนะครับตวัดเร็วๆเนี่ยเห็นไหม แทบไม่รู้สึกเลยว่ามันตวัดอยู่ไม่รู้สึกเลยว่ามันตามเส้นนะครับเร็วแล้วสเปคมันแรงพอที่จะใช้ตัวโปรแกรมนี้แบบจริงจังด้วยนะครับ อันนี้คือแนวตั้งนะถ้าเป็นแนวนอนจะเลื่อนอย่างนี้ นี่มันจะเป็นแนวนอนนะจริงๆครูออมแนะนำนะว่าแนวนอนสะดวกกว่า วาดสะดวกกว่าเยอะเลยเพราะว่าเวลาที่เราวาดเนี้ยวาดมันจะวาดได้ใหญ่กว่าเพราะว่าเราก็ซูมอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้เวลาดูภาพรวมนะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะวาดแบบเป็นภาพรวมแบบแนวตั้งเราก็อย่างนี้เลื่อนมาอย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็วาดเราเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นแนวนอนการ flip ของมันค่อนข้างรวดเร็วอยู่แล้วสำหรับคนที่บางคนนะที่แบบรู้สึกว่าปากกาเล็กจังเลยนะมันสามารถหาเราลองไปบิวเราบิวหรือ craft case มันออกมานะหรือเราก็ไปซื้อปากกาของ Tab S4 อ่ะ Tab S4 มันไม่ค่อยแพง200กว่าบาทเองของ OEM นะหรือว่าไปซื้อของแท้มาก็ได้นะอันละพันกว่าบาทนะเอามาใช้ได้ปากกาก็ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้หน่อยแต่ก็มีข้อเสียคือมันก็ใช้ Air Action ไม่ได้ Air Action อย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะลองวาดดูภาพหนึ่งนะแต่ก่อนจะวาดให้ดูจะบอกวิธี setting บางอย่างก่อนเวลาที่จะใช้ปากกาอื่นนะถ้าไป setting ตรงตั้งค่านะครับคุณสมบัติชั้นสูงนะครับเราก็จะไปหาตัว S Pen นะแล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะให้คนอื่นใช้ได้ด้วยเนี่ยมันต้องกดอันนี้ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้นะเราจะใช้ปากกาเล็บแท่งอื่นกับไอตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะวาดเนี่ยเดี๋ยวครูออมจะบอกว่าไอพวกคำสั่งพวกนี้ไอพวกไอคอนพวกนี้สังเกตไหมครับไอคอนพวกนี้ถ้าเกิดบางคนไม่ชอบเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะไอคอนตรงนี้นะครับมันสามารถคลิก2ครั้งเนี่ยเพื่อเปลี่ยนไอคอนได้ถ้าแต่ตรงที่เป็นที่ว่างตรงนี้อย่างเงี้ยที่มีช่องว่างเนี่ยกดค้างเนี่ยมันจะมีการสามารถปรับ layout setting ได้ในแนวตั้งเนี่ยสามารถที่จะเอาแถบเนี่ย นะมาไว้ตรงข้างขวาอะไรเงี้ยได้ด้วยอย่างเช่นแบบตรงนี้ command bar เนี่ยให้มันอยู่ทางขวาเนี่ยหรือให้มันแบบแยกกันอย่างเงี้ยก็ได้นะครับโอเคมา speed paint กันนะ ไม่ใช่เดี๋ยวมาวาดรูปกันไม่ต้อง speed paint หรอก วาดรูปก็ layer ตั้ง layer ก่อนนะครับ ขอใช้เป็น vector layer แล้วกันนะสำหรับคนที่อยากรู้ vector layer อะไรอย่างละเอียดนะ สามารถที่จะไปดูคลิปที่เกี่ยวข้องกับการใช้ vector layer ได้ของครูออมนะ อันนี้ก็สร้างตรงนี้ layer property layer set ตรงนี้ นี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีนี่ นะ เพื่อจะเอามาวาดเครื่องมืออ่ะเนี่ยพอเราวาดเราจะนึกเครื่องมือออกว่าเราจะเอาเครื่องมือไหนในการวาดนะ อย่างเช่นเนี่ยกำลังอยากจะได้เครื่องมือที่เป็น lasso แล้วก็เพิ่มเจ้า lasso ออกมาเนี่ยที่มันเป็นตัวนี้ อยากจะได้ lasso เนี่ยเพิ่มออกมานะเพื่อที่จะแบบเอาไว้เขยื้อนนะ ตัวนี้ ปึ๊บอย่างนี้ นะแล้วกดตรงนี้ ตรงนี้นะ ในการแบบกดแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เป็นช่องสำหรับการ flip มันมีการ flip ด้วยนะ รู้สึกจะกดที่ตรงนี้ Navigator หาแป๊บนึง Navigator อาจจะไม่ได้ออกมาครับ bar setting เอา Navigator ออกมาด้วย เนี่ยจะมี Navigator ออกมาเอาไว้ช่วย flip ไอ้ Clipstudio เนี่ยเวอร์ชันนี้นะ คุณต้องมีความรู้ในด้านการใช้ Clipstudio ระดับหนึ่งเลยแหละนะไม่งั้นคุณใช้มันไม่โอเคแน่นอนอ่ะนะ <laughs> จะบอกจริงๆครับคุณใช้มันไม่โอเค เพราะเครื่องมือมันเยอะมากนะซ่อนนู่นซ่อนนี่เยอะ แต่ว่าความนุ่มของตัวปากกาครับโอเคมาก คือว่าแบบผ่านสอบผ่านเรื่องของการใช้ปากกาเลยนะครับรู้สึกถ้ารู้สึกว่ามันลำบากก็กลับมาเป็นด้านนี้นะมันก็จะทำให้ทำงานง่ายขึ้นนะเห็นด้านข้างง่ายขึ้น หลายๆคนที่ใช้พวก Samsung Note อ่ะมันจะ feeling แบบเดียวกันก็คือแบบลบปุ๊บมันจะหายไปทั้งเส้นเลยนะนั่นคือการใช้ Vector Layer ของโปรแกรมนี้ นะครับใช้ 2 แบบก็คือมีแบบเนี่ย line กับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวจะถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้ละเอียดก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับเครื่องมือก็ต้องใช้ให้ชินนะว่าย่ออยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนนะ สำหรับคนที่มีเวลาว่างเยอะก็สามารถวาดเป็น Full CG ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์ที่มันยอดเยี่ยมอยู่แล้ว อย่างเช่นแบบพวกที่มันเป็นแบบที่เป็นพวก PC พวกนี้เราก็วาดบนนั้นดีกว่า มันเร็วกว่านะ อันนี้มันค่อนข้างจะแบบต้องจิกมืออะไรเงี้ย มันจอมันเล็กด้วยนะ นี่ขนาด 6.9 นิ้วนั้นจะ 7 นิ้วนะ ยังถือว่าจอเล็กสำหรับนักวาดรูปนะ ถ้าใช้ชินแล้วก็จะ โอเคนะ จริงๆก็ไม่ได้มันก็ไม่ก็ถือว่าใช้ไม่ยากมาก ค่อนข้างง่ายแหละ แล้วก็วาดงานได้นะ อันนี้ซัมซุงไม่ได้จ่ายผมนะ ผมจ่ายเงินเองทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่ซื้อเครื่องนี้นะ แล้วก็พอดีเห็นมันมี Clipstudio ก็เลยมาทำเป็นรีวิวนะ ครั้งที่แล้วครั้งนั้นมันแค่พรีวิวแบบยังไม่ละเอียดมาก ครั้งนี้จะละเอียดกว่าเดิมเยอะเลยนะสำหรับคนที่แบบเราพวก App Store อะไรกดโหลดยังไงเนี่ยนะ มันจะมีการใช้ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีโหลดเนี่ย App Store เนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้พวก speed มันไม่ให้ดึงนะ ไม่เหมือนโปรแกรมไม่เหมือนในคอมมันต้อง double click ข้อดีของตัวโปรแกรมเนี้ยคือไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือน Photoshop นะมันคล้ายๆ Photoshop แล้วมันคือสำหรับคนที่ใช้พวก PC มาก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเข้าใจง่ายมากเลยนะ มันจะแบบอยู่มันอยู่ที่เดียวกันอะแต่ว่าข้อเสียคือความที่มันหน้าตาเหมือน Workstation ใช่ไหมเหมือนแบบพวกแบบ device ที่เป็น Workstation เนี่ยมันทำให้มันกินพื้นที่เยอะมากนะกินพื้นที่มหาศาลเนี่ย ดังนั้น เวลาคุณใช้ทีคุณต้องแบบโอ้โหแล้วไม่พอนะนอกจากกินพื้นที่เยอะมันดูมีเครื่องมือที่เยอะหลากหลายจนทำให้งงได้นะเครื่องมืออะไรเยอะเยอะเนี่ย Clipstudio เนี่ยไม่เหมาะมันเขาเรียกว่า user ไม่ friendly เลยอาจจะบอกว่า friendly น้อยมากตัดเส้นได้โอเคนะ ตั้งพวกกันสั่นตรงนี้ได้นะครับใน property มันตรงนี้ นี่หัวปากกาเนี่ย ตั้งค่ากันสั่น นะ stabilization เนี่ยตั้งมาแบบเยอะๆเลย18เนี่ยมันจะไม่ค่อยสั่นนะว่าแล้วมันจะแบบสั่นน้อยลงนะครับสำหรับคนที่แบบมือไม่นิ่งอ่ะก็ เอาค่ากันสั่นได้ นี่ข้อเสียข้อหนึ่งเลยคือไอการที่ต้องเอานี่ขึ้นก่อนถึงจะ Ctrl Z ได้แหละถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากเอาขึ้นเราก็ใช้มือเดียวกดตรงนี้เอาก็ได้ โปรแกรมนี้มันจะเก่งเรื่องการตัดเส้นนะมันสามารถใช้พวก operation นะช่วยในการตัดเส้นหรือ vector layer ได้ ในการแบบช่วยทำให้เส้นมันออกมา จริงๆมีวิธีง่ายๆถ้าเกิดกลัวมือโดนก็ใส่ถุงมือนะในการวาดแต่ว่าถุงมืออ่ะมันไม่เราไม่ได้พกถุงมือตลอดแล้วก็เลยไม่ใส่ แล้วก็ลงสีด้วยการใช้ layer อีกอันหนึ่งนะครับ layer ธรรมดานะไม่ใช่ layer vector นะตรงนี้ก็ตั้งชื่อว่า line art ขอเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีเทาๆก่อน แล้วก็ถมสี อันนี้เป็นสีที่ครูออมใช้ประจำนะในการโหลดมานะครับเวลาลงสีเนี่ยไอ้ตรงตั้งค่าเนี่ยให้ close gap ให้ตั้งช่างค่าเต็มนะครับมันจะได้แบบเจอรอยรั่วแล้วมันก็จะไม่รั่วออกไปนะอันนี้คือมันอนุญาตให้รั่วได้ระดับหนึ่งเยอะที่สุดเท่าที่มันอนุญาตได้นะ เราควรจะเตรียมสีถ้าควรเตรียมสีที่เราใช้บ่อยๆไว้นะครับไว้ในโปรแกรมไว้ในตัวนี้อยู่แล้ว นี่ดูสีได้ใช้ละ ไอตัวดูสีนี่ถ้าเกิดเราไม่ตั้งตรงนี้ลำบากนะครับอันนี้แนะนำให้ตั้งไว้ตรงนี้นะ พูดจริงลำบากจริงถ้าไม่มี ดูสีใช้บ่อยมากนะครับ อันนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นด้วยนะ ในการตัวดูสี ตัวหูมันต้องเป็นสีน้ำตาลเวลาเลือกสีถ้าสีไหนใช้ตรงไหนของอวัยวะบ้างก็ใช้ไปให้หมดก่อนนะอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามองดูมาถึงขั้นนี้แต่ละคนจะแบบ เฮ้ยลงสียากจังเลยหรือว่าแต่ละคนจะบอกเฮ้ยน่าสนใจจังเลยนะ แบบเฮ้ยมันก็ดูง่ายดีอะไรเงี้ยจริงๆการลงสีใน Clipstudio มันได้หลายแบบนะมันจะไม่ต้องใช้แต่วิธีนี้วิธีเดียว นี่สุดท้าย brush soft ใช้บ่อยมากเอามาสำหรับทำแก้มแดงแก้มแดงจะไว้ใจได้กา แล้วก็เป็นแสงเงาเนาะแสงเงาก็ใช้ pen ปัจจี pen เนี่ยมันอะไรที่สำเร็จรูปมากนะครับก็อาจจะใช้ดูดสีมาจริงๆไม่ถ้าไม่อยากเปลี่ยนกดตรงนี้ก็ได้นะไอ้นี่ก็ช่วยได้นะถ้าไม่อยากจะเปลี่ยนเป็นตัวดูดสีอ่ะ ไอ้ตัวนี้ช่วยได้คือกดตรงเนี้ยเรากด alternate นะ alternate เนี่ยเพื่อดูดสี alternate ใช้เป็นการดูดสีได้ เป็นแสงเงาก็ว่าไปนะ ถ้าว่าไปก็แสงเงาใส่แค่ผมก็พอนะสไตล์อนิเมะก็ใส่แค่ตรงผมกัน นอกนั้นจะเป็นเรื่องของการใช้ Asset Store นะครับ มันไม่ยอมเป็นแนวตั้ง นี่นั่นเป็นพวก Asset Store นะก็สามารถที่จะใช้การใช้พวกนี้กดตรงนี้นะกดที่ไอ้รูปเนี้ยไอ้รูป Material Effect เนี่ยโหลดพวก Asset Store ต่างๆมาใช้นะซึ่ง Asset Store ต่างๆก็สามารถดูในคลิปอื่นๆของครูออมได้นะครับ การใช้งานนะครูออมคงไม่เอามาใช้ตรงนี้นะแต่ว่าจะโชว์ให้ดูว่ามันสามารถใช้ได้เหมือนกันก็วิธีการก็คล้ายๆกันเลยใน Clipstudio นะครับโอเคสำหรับครั้งนี้นะครับการรีวิว Clipstudio นะถ้าเครื่องก็อุ่นๆพอสมควรเดี๋ยวดูซิแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ละ นะ 77% นะ 77% ถือว่าวาดไปเมื่อกี้เป็นชั่วโมงอยู่นะก็ไม่ได้ลดแบตไปเท่าไหร่นะโอเคสำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะการใช้ Clipstudio นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามมาได้นะครับใน inbox ของเพจ LM Studio นะครับหรือในเพจ LM จังก็ได้นะหรือจะถามในตัว YouTube ก็ได้นะใครที่เห็นว่ามีประโยชน์มากๆเลยกับการ รีวิวครั้งนี้นะสำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อพวกโน้ตกะเอามาแก้งานพวกนี้นะก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะแล้วก็ช่วยแท็กไปทางกลุ่มของคนที่ใช้ Galaxy Note ด้วยกันนะครับหรือคนที่ใช้ iPhone ก็ได้ iPhone ก็มีโปรแกรมนี้เหมือนกันนะมันก็ทำได้ประมาณนี้แต่ iPhone มีข้อเสียคือ iPhone จะไม่สามารถเอา Apple Pencil มาวาดบนจอได้นะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่เยี่ยมชมนะครับ สวัสดีครับ